ลูกชายเขาก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฝากให้พาแม่มา เพราะว่าไอ้แม่นี่ก็ แก่แล้วต้องมีลูกดูแลมาให้เขาคุยกับท่านทั้งหลายบ้างนะคะ
ก่อนอื่นก็ขอออกตัวว่า เป็นคนที่คุยไม่ค่อยจะเก่ง แต่ก็ได้มีโอกาส ได้รับเกียรติที่ได้ตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐในครั้งนี้ ก็รู้สึกดีใจและปลื้มปิติ ยินดี อย่างมาก ที่ สมเด็จพระนางเจ้าได้ทรงรับ การถวาย รางวัล ในครั้งนี้ แล้วก็รู้สึก ยินดีที่ได้มีโอกาสมาพบปะ โดยอย่างใกล้ชิดกับพวกเราคนไทย ที่นี่ และบรรยากาศเป็นกันเองอย่างที่สุด แล้วก็ สมเด็จพระนางเจ้า ได้ทรง เล่าอะไรต่างๆอย่างสนุก เพลิดเพลินให้พวกเรา ได้ฟัง แล้วก็เป็นการพบปะที่ สองทางหรือ two way คือมีการถามคำถาม ก็ทำให้เป็นกันเองยิ่งขึ้น การถามคำถามก็ได้ เป็นการ ให้ทุกคนได้ เคลียร์ปัญหา หรือได้แสดงความ คิด แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าก็ได้ทรงเล่าอะไรพระราชทานเพิ่มเติมก็เป็นการพบปะกันอย่าง แท้จริง แต่สิ่งที่ได้ เห็นและมีความปลื้มปิติยินดี ก็คือคนไทยทุกคน ก็ยังมีความ รักและปรารถนาดีกับพวกเรา และมีความรักและเป็นห่วงประเทศชาติ ซึ่งเป็นแผ่นดินแม่ของเราอย่างยิ่ง เพราะว่า ทุกคนก็ตระหนักอย่างดีว่าการที่มีเชื้อชาติ มีประเทศ นี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าเราจะ ปฏิบัติหน้าที่หรือประกอบอาชีพอยู่ ใน ส่วนใดของโลกก็ตามการมีแผ่นดินแม่การมี ประเทศชาติ การมีเชื้อชาตินี่เป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างยิ่ง แล้วก็น่ายินดีที่ได้ทุกคนที่มาที่นี่ได้ ยังมีความระลึกถึงในข้อนี้อย่างดีโดยไม่ต้อง พูดอะไรเพิ่มเติม ก็ ขอเชิญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทต่อไปแล้วก็ ขอให้มีความสุขความเจริญ เพราะข้าพเจ้าไม่ใช่คนพูดเก่งนัก แต่ขอขอบใจที่ทุกคนมีไมตรีจิตในครั้งนี้ขอบคุณ
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะคะ ดิฉันเป็นครั้งที่สองเพราะว่าได้ยินทุกๆอย่างที่คุยสมเด็จคุยเกี่ยวกับทุกๆเรื่องนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอเรียนถามสมเด็จนะคะว่า พระกรณีย